안녕 สวัสดีจ้า วันนี้พี่โบกับลุงโอป้ากันออกมาเดินเตร่ๆอยู่ข้างนอก
พา
ตอนนี้ก็เป็นมื้อกลางวันแล้วเจ้าค่ะโบเห็นขนมอันนี้มานานแล้ว
พี่โบ
ไม่เคยได้ลองกินสักที วันนี้ได้โอกาส ก็เลยบอกลุงโอป้า ฉันอยากกินขนมอันนี้ ลุงโอป้าก็เลยบอกว่าขนมอันนี้เขาเรียกว่าเคลันปัง
ขนม
หรือขนมปังใส่ไข่นั่นเอง ดูสิเพื่อนๆ น่ากินไหม กลิ่นมันก็หอมละมุนละมุนนะ หอมขนมปังเนย น่าจะมีกาแฟร้อนๆสักแก้วนะเนี่ย อุ้ย พี่โบได้มาแล้ว น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพี่โบจะลองดู เคลันปัง <laughs> พี่โบได้ขนมมาแล้วหนีแล้วเจ้าค่ะ ให้ลุงเป็นคนจ่ายตังค์ ขนมปังไข่หนึ่งชิ้น ราคา 2,000 วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 54 บาท ลองกินหน่อยดีกว่า <laughs> ขนมปังอ่ะเพื่อนๆ ขนมปังใส่ไข่ <laughs> ใส่ไข่เป็นไข่ดาวนะ ยังไม่ทันได้กินเสร็จ ลุงโอป้าก็จ่ายเงินเสร็จแล้วเจ้าค่ะ วันนี้อากาศ 18 องศา แต่ว่าดูพระอาทิตย์สิเพื่อนๆ แรงมาก อากาศแบบนี้เนี่ยทำให้หน้าเป็นฝ้าโดยไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย รอแป๊บเดียวรถก็มาแล้วเจ้าค่ะ พี่โบก็เลยต้องเอาน้องขนมปังไข่ขึ้นมาบนรถเมล์ด้วยเจ้าค่ะ กินขนมบนรถเมล์เขาจะว่าไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่โบไปแอบกินขนมปังแล้ว เดี๋ยวมีอะไรจะเมาท์ใหม่ จะลงคลิปมาให้ดูอีกนะ วันนี้ไปแล้ว 나중에 만나요 บ๊ายบาย